กล้องติดหน้ารถยนต์ตัวหนึ่ง มันได้แสดงให้เราได้เห็นถึงสิ่งที่สุดแสนจะแปลกประหลาดและน่าขนหัวลุก ซึ่งได้เกิดขึ้นในกลางดึก ของค่ำคืนหนึ่ง ในวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2015 เวลา 4:57 น.คู่รักคู่หนึ่ง พวกเขาได้ขับรถไปตามถนนที่มืดมิด และเราจะเห็นได้ว่ารอบบริเวณนั้น ไม่ได้มีแสงสว่างจากบ้านเรือนของผู้คนอยู่เลย มีเพียงความมืดสนิทเท่านั้น แต่ในขณะที่ชายหนุ่ม กำลังขับรถไปเรื่อยๆตามปกติ อยู่ๆมันก็ได้ปรากฏร่างลึกลับร่างหนึ่ง ขึ้นกลางถนนตรงหน้าเขา ในระยะกระชั้นชิดอย่างมาก แต่ก็ถือได้ว่าเขานั้นมีสติดี และได้รีบหักหลบออกไปอย่างรวดเร็ว โดยที่รถไม่เสียการทรงตัว ทำให้ทั้งคู่ไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด และถ้าเราดูให้ดีจะเห็นว่า ร่างนั้น มีลักษณะเหมือนผู้ชาย สวมกางเกงยีนและเสื้อคลุม แต่ดูจากสภาพแวดล้อมประกอบกับช่วงเวลาที่ดึกมากแล้ว มันก็ไม่น่าจะมีใคร มาเดินอยู่บนถนนที่มืดสนิทเช่นนี้ เพราะเห็นได้ชัด ว่าไม่มีบ้านเรือนของผู้คนในละแวกนั้นเลยแต่อย่างใด เพื่อนๆล่ะครับ ดูคลิปนี้แล้วมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมบอกให้เรารู้ด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงผีหรือวิญญาณตลอดจนเรื่องราวลี้ลับต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกของเราแต่ละคนก็คงจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปวันนี้กรุสยองจึงอยากพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมคลิปถ่ายติดผีที่จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกกลัวจนนอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืนอย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วยหากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียวโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวของท่านไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งดูอยู่ด้วยกันด้วยความปรารถนาดี ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ทราบชื่อได้พบเจอกับเรื่องราวที่สุดแสนจะน่ากลัวซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วงกลางดึกของค่ำคืนหนึ่ง และเหตุการณ์นี้ ก็ถูกบันทึกเอาไว้ได้โดยกล้องวงจรปิดของร้านนั่นเอง ในคลิปเราจะเห็นว่า ในช่วงแรกมันยังไม่ได้มีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน อยู่ๆมันก็ได้ปรากฏร่างปริศนาร่างหนึ่ง ที่ปรากฏขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ บริเวณประตูทางเข้าร้าน ลักษณะของร่างนั้นก็คือตัวเล็ก ดูคล้ายกับเป็นร่างของเด็ก และร่างดังกล่าว ก็ได้ยืนอยู่แบบนั้นเป็นเวลานาน แต่แล้วเมื่อพนักงานในร้านได้เดินมาบริเวณเคาน์เตอร์ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน แต่เขานั้นกลับไม่สังเกตเห็นร่างนั้นเลยแต่อย่างใด และยังคงทำงานไปตามปกติ นอกจากนี้ร่างดังกล่าว ยังขยับไปมาได้อีกด้วย นี่ก็ถือเป็นเรื่องราวที่หาคำอธิบายได้ยาก ที่เราอยากนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในเว็บไซต์ Reddit โดยผู้ใช้งานชื่อ KittyK38 มันเป็นคลิปหลอนๆที่เกิดขึ้นในกลางดึกของค่ำคืนหนึ่ง ซึ่งครอบครัวดังกล่าว พวกเขาได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ในบ้าน แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับ ว่าเจ้ากล้องวงจรปิดตัวนี้ มันกลับบันทึกเหตุการณ์ที่น่าขนลุก ซึ่งเราจะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน กลางดึกของคืนวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2020 ชายคนหนึ่ง เขาได้ตื่นขึ้นมาเพราะความหิวที่ก่อตัวขึ้นจนรบกวนการนอน และเขาได้เดินมายังห้องครัว เพื่อที่จะหาบางสิ่งรับประทาน แน่นอนว่าตัวเลือกนั้นก็คือซีเรียลกับนม เราจะเห็นว่าเขากำลังเปิดตู้เก็บของและหยิบซีเรียลกล่องหนึ่งออกมา พร้อมกับหยิบชามใบหนึ่งออกมาด้วย และเทซีเรียลใส่ชามนั้น แต่เมื่อเขาได้เดินไปหยิบนมในตู้เย็น อยู่ดีๆกล่องซีเรียลกล่องนั้น มันก็ได้ขยับเคลื่อนที่ไปเองโดยไม่มีสาเหตุ เมื่อเขาหันกลับมา ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมาก และได้หยิบกล่องนั้นกลับมาวางไว้ที่เดิม แต่ในขณะที่เขากำลังเทนมอยู่นั้น กล่องดังกล่าวมันก็ขยับได้เองอีกรอบ โดยที่ในครั้งนี้เขาสามารถสังเกตเห็นมันแล้ว จึงได้รีบนำนมเข้าไปเก็บในตู้เย็นทันที แต่เมื่อเขาหันกลับมาก็พบว่า กล่องซีเรียลมันได้เคลื่อนผ่านหน้าผ่านตาเขาไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เขาตกใจกลัวสุดขีด จนต้องรีบวิ่งออกจากห้องครัวทันที เวลาเพื่อนๆออกมาหาอะไรกินกลางดึก ถ้าพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้ จะทำยังไงกันบ้างครับนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ถูกติดตั้งเอาไว้ในออฟฟิศแห่งหนึ่ง และมันได้ถูกโพสต์ลงใน TikTok โดยผู้ใช้งานชื่อกิวแชน ทำให้เราได้พบเจอกับความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในออฟฟิศแห่งนี้ โดยเริ่มคลิปมานั้น เราจะพบเจอกับชายคนหนึ่งกำลังนั่งทำงานบนโต๊ะทำงานของเขาอยู่เพียงคนเดียว เป็นไปได้ว่ามันเป็นช่วงเวลา หลังจากที่คนอื่นเลิกงาน และกลับบ้านกันไปหมดแล้วนั่นเองแต่แล้วในขณะที่เขากำลังนั่งทำงานไปตามปกติ อยู่ๆ ขวดน้ำที่วางไว้บนโต๊ะ มันก็ล้มลงอย่างแรง เหมือนกับว่ามีใครบางคนมาปัดมัน ชายคนนั้นจึงได้ค่อยๆลุกขึ้น และหยิบมันกลับมาวางไว้ตามเดิม แต่หลังจากนั้น จอมอนิเตอร์คอมที่ถูกวางไว้บนหลังตู้เก็บของ ซึ่งอยู่ด้านหลังใกล้ๆกับเขา ก็ได้ตกลงสู่พื้นอย่างไม่มีสาเหตุ ทำให้เขาเริ่มตกใจและลุกขึ้นเพื่อจะดูว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เริ่มขึ้น เมื่อเก้าอี้ที่เขาเคยนั่งอยู่ตลอดมาก่อนหน้านี้ ได้พุ่งเข้าชนเขาอย่างแรง ทำให้เขาตกใจมาก จนต้องรีบวิ่งหนีออกไปทันที นี่คือเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อ ที่มันได้เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง และเรารู้ว่ามันเป็นการยาก ที่จะบอกได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ จึงอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หญิงสาวคนหนึ่ง เธอได้ใช้ชื่อใน TikTok ว่า Wonder Woman 1 เธอได้อัปโหลดคลิปเพื่อแสดงว่าตัวเธอเองนั้น พบเจอกับเหตุการณ์บางอย่างที่น่าขนลุกภายในห้องของเธอ ในคลิป เธอจะนั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นและบอกว่า เธอนั้นอยู่บ้านคนเดียว และหมุนกล้องไปรอบๆห้อง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีใครอยู่เลย แต่เมื่อเธอสลับไปยังกล้องหลัง มันกลับมีเงาสะท้อนของร่างร่างหนึ่ง กำลังนั่งอยู่ข้างเธอ และยิ่งเธอซูมเข้าไปใกล้ร่างนั้นมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนเท่านั้น ว่ามันคล้ายกับร่างของคนเป็นอย่างมาก และเธอก็ได้พูดกับตัวเองไปเรื่อยๆ ก่อนที่คลิปจะได้จบลง นี่ก็ถือเป็นคลิปที่น่ากลัวมากที่สุดคลิปหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพบเจอกับเหตุการณ์เช่นเดียวกับเธอ จะมีวิธีรับมือยังไงกันบ้าง อย่าลืมบอกให้เรารู้ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า